View of Arles Flowering Orchards ภาพวาดสีน้ำมันแนว Post Impressionism ขนาด เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร คูณ เก้าสิบสอง เซนติเมตร คือผลงานของ Vincent van Gogh ที่สร้างสรรค์ขึ้นในฤดูใบไม้ผลิ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ขณะพำนักอยู่ที่อาร์ลส์โดยเป็นส่วนหนึ่งของชุด Flowering Orchards ภาพนี้แสดงทิวทัศน์ของอาร์ลส์จากมุมสูงข้ามคลองไปยังใจกลางเมืองประวัติศาสตร์ รวมถึงหอคอยของ Saint-Trophime และ College Saint-Charles ทางซ้าย ซึ่งตัดกับ Caserne Calvin ที่สร้างขึ้นใหม่ทางขวา แวนโก๊ะผู้หลงใหลในอาร์ลส์ได้ถ่ายทอดอารมณ์อันเข้มข้นผ่านการใช้สีสันที่สดใส และการลงฝีแปรงแบบอิมพาสโต แม้ว่าเขาจะเผชิญกับการต่อสู้กับปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรง และความโดดเดี่ยว ภาพนี้ก็สะท้อนความรู้สึกโดดเดี่ยวของเขาอย่างเด่นชัด ด้วยหมอกควันสีม่วงอ่อน และต้นไม้ที่ดูเหมือนซี่กรงบดบังทิวทัศน์ทุ่งนา ซึ่งแตกต่างจากความสดใสของผลงานปีก่อนหน้า ปัจจุบันภาพนี้จัดแสดงอยู่ที่นูเอปีนาโคเทค มิวนิก และยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถอันโดดเด่นของแวนโก๊ะในการถ่ายทอดอารมณ์ผ่านงานศิลปะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อทิพย์ เป็นนักบัญชีที่มีใจรักในประวัติศาสตร์ศิลปะ วันนี้ฉันอยู่กับเพื่อนของฉัน คุณใจ ซึ่งเป็นครูโรงเรียนนานาชาติ พวกเรามาที่นี่เพื่อสำรวจหนึ่งในผลงานที่น่าหลงใหลที่สุดของวินเซนต์ แวนโก๊ะทิวทัศน์อาร์เรลทุ่งดอกไม้บานจากปี หนึ่งแปดแปดเก้า ภาพนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพทิวทัศน์ แต่ยังเป็นหน้าต่างสู่จิตวิญญาณของแวนโก๊ะในช่วงเวลาที่วุ่นวาย แต่มีผลงานมากที่สุดในชีวิตของเขา วิธีที่เขาสื่อถึงการผลิบานของฤดูใบไม้ผลิในอาร์เรลส์เผยให้เห็นเกี่ยวกับสภาพจิตใจและวิวัฒนาการทางศิลปะของเขา คุณใจคะ สิ่งแรกที่ดึงดูดใจคุณเกี่ยวกับภาพนี้คืออะไรคะ สิ่งที่ดึงดูดใจฉันทันทีเลยคือความรู้สึกของการเคลื่อนไหว และชีวิตที่เต้นเป็นจังหวะผ่านทุกฝีแปรง ดูต้นป๊อปล่าสูงตระหง่านเหล่านั้นที่อยู่ด้านหน้าสิคะพวกมันไม่ได้แค่ถูกวาด แต่เกือบจะเต้นระบำอยู่บนผืนผ้าใบเลย แวนโก๊ะใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า impasto ซึ่งหมายถึงเขาลงสีหนามากจนคุณสามารถมองเห็นพื้นผิวของแต่ละฝีแปรงได้จริง ๆ มันสร้างมิติสามมิติ ที่ทำให้ต้นไม้ดูเหมือนจะไหวไปมาได้ แม้ว่าจะอยู่นิ่งสนิทก็ตาม ถูกต้องเลยค่ะ และเทคนิคนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับสภาพอารมณ์ของแวนโก๊ะในช่วงที่เขาอยู่ในอาร์เรลส์ ภาพนี้ถูกวาดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งแปดแปดเก้า ก่อนภาวะวิกฤตทางด้านจิตเวชที่จะนำไปสู่การเข้ารับการรักษาที่แซงเรมี เขาพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะจับสิ่งที่เขาเรียกว่า บทกวีแห่งช่วงเวลา ความงามที่เลือนลางของทุ่งดอกไม้ที่ผลิบาน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่และความหวัง บริบททางประวัติศาสตร์ก็ชวนให้หลงใหลนะคะ แวนโก๊ะมีความผูกพันส่วนตัวกับทิวทัศน์นี้จริง ๆ ค่ะ ตึกเหล่านั้นที่อยู่ด้านหลังนั่น หอคอยของเซนต์โตรฟิมและ College St Charles ทางซ้าย ตรงข้ามกับ Caserne Calvin ทางขวา ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรมซูอาฟค่ะ แวนโก๊ะเป็นเพื่อนกับเจ้าหน้าที่ซูอาฟหลายคนค่ะ เขายังวาดภาพผู้คนเหล่านั้นด้วย รวมถึงร้อยโทมิลิเอตซึ่งเขาตั้งฉายาว่าคนรักด้วยค่ะ ความผูกพันส่วนตัวนั้นเปลี่ยนวิธีที่เราอ่านภาพวาดนี้ไปเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่การสังเกตทิวทัศน์ แต่มันคือการที่แวนโก๊ะวาดภาพละแวกบ้านของเขา ชุมชนของเขา วิธีที่เขาจัดการกับคลองที่ไหลผ่านในองค์ประกอบของภาพ คุณยังคงเห็นต้นป๊อปล่าตามคลองเดียวกันนั้นได้อยู่ปัจจุบัน แม้ว่าทุ่งและค่ายทหารจะหายไปนานแล้วก็ตาม สิ่งที่ฉันประทับใจเกี่ยวกับชุดสีของแวนโก๊ะในภาพนี้คือ การใช้สีที่กลมกลืนกันหรือ analog colors อย่างซับซ้อนนะคะ สีที่อยู่ติดกันบนวงล้อสี สีน้ำเงิน สีฟ้าอมเขียว และสีเหลืองอมเขียว สร้างความกลมกลืนราวกับมนตรี แต่ลองสังเกตว่าเขาเน้นความกลมกลืนของสีโทนเย็นนี้ ด้วยดอกไม้สีขาวสว่างจ้านั้นอย่างไร ดอกไม้สีขาวเหล่านั้นคือบทกวีเชิงสัญลักษณ์บริสุทธิ์เลยค่ะ ในภาษาภาพของแวนโก๊ะต้นไม้ดอกบานเป็นตัวแทนของการเกิดใหม่ ความหวัง และวัฏจักรนิรันดร์ของธรรมชาติ อย่าลืมนะคะว่านี่คือชายผู้กำลังต่อสู้กับภาวะซึมเศร้า และความรู้สึกโดดเดี่ยว การวาดภาพทุ่งดอกไม้เหล่านี้ในยามบานสะพรั่ง เป็นวิธีของเขาในการเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความทุกข์ทรมานส่วนตัวของเขา องค์ประกอบของภาพเองก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาทางศิลปะของแวนโก๊ะนะคะ ในปี หนึ่งแปดแปดเก้า เขาพัฒนาไปไกลกว่าการวาดภาพทิวทัศน์แบบดั้งเดิมแล้ว สังเกตว่าเขาใช้ต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าเป็นกรอบธรรมชาติ เทคนิคนี้เรียกว่าเรปูซัว ซึ่งดึงดูดสายตาของเราเข้าไปลึกในระนาบภาพ สร้างชั้นของความสนใจทางสายตาหลายชั้นค่ะ และฝีแปรง เทคนิคของแวนโก๊ะในภาพนี้แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของเขาจากรูปแบบที่ยังไม่แน่นอนในสมัยก่อน การลงฝีแปรงที่มั่นใจและมีทิศทางเหล่านี้ บางส่วนตามแนวดิ่งของลำต้น บางส่วนสร้างพื้นที่ในหญ้า พวกมันเหมือนการเขียนพู่กันที่แสดงออกถึงอารมณ์บริสุทธิ์ แต่ละรอยแปรงทำหน้าที่ทั้งการพรรณนาและแสดงออกทางอารมณ์ สิ่งที่น่าประทับใจเป็นพิเศษคือการเข้าใจภาพนี้ในฐานะส่วนหนึ่งของซีรีส์ทุ่งดอกไม้บานของแวนโกะนะคะ เขาได้วาดภาพทุ่งดอกไม้ถึง สิบสี่ ภาพ ในช่วงที่เขาอยู่ในอาร์โรส โดยปฏิบัติต่อพวกมันราวกับว่าเป็นบันทึกประจำเดือนของฤดูใบไม้ผลิ ส่วนภาพนี้คับจับมุ่งเวลาที่ฤดูหนาวคลายตัวลง และชีวิตก็ระเบิดกลับคืนมาสู่โลก มิติทางจิตวิทยาก็ไม่อาจมองข้ามได้ค่ะ แวนโกะเขียนถึงน้องชายทีโอ เกี่ยวกับความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าจากทิวทัศน์และแสงสว่างของอาร์เรลส์แต่ก็มีความตึงเครียดอยู่ในภาพวาดนี้ด้วยนะคะ สังเกตไหมคะ ว่าท้องฟ้า แม้ว่าจะสวยงาม แต่ก็มีความปั่นป่วนเล็กน้อย เมฆที่หมุนวนเหล่านั้นบ่งชี้ถึงความวุ่นวายภายในที่จะถาโถมเข้ามาหาเขาในเร็ววันนี้ วิธีที่เขาจัดการกับแสงในภาพนี้เป็นการปฏิวัติวงการเลยค่ะ แทนที่จะเป็นการสร้างแบบจำลองแบบดั้งเดิมด้วยแสงและเงา เขาใช้อุณหภูมิสี สีเหลืองและสีส้มอบอุ่น ตัดกับสีฟ้าและสีเขียวเย็น เพื่อสร้างรูปร่างและความลึก วิธีนี้มีอิทธิพลต่อศิลปินรุ่นต่อๆมาที่ตามมาค่ะ เมื่อมองดูภาพวาดนี้ในวันนี้ การที่รู้ว่าแวนโก๊ะขายได้เพียงภาพเดียวตลอดชีวิตของเขาทำให้มีความรู้สึกเศร้าอย่างสุดซึ้ง เกี่ยวกับการอุทิศตนของเขาในการจับความงามตามธรรมชาติเหล่านี้ เขาไม่ได้วาดเพื่อชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่เพราะเขาต้องการวาด เพราะศิลปะคือหนทางที่เขาจะเข้าใจกับการดำรงอยู่
ฉันคิดว่าภาพนี้เขาเชื่อมโยงช่วงเวลาดันดุมของแวนโก๊ะกับภาพเขียนที่สดใส และอาบแสงแดดที่เขาจะสร้างขึ้นในเซงเรมี่ได้อย่างดีเลยนะคะ ความปั่นป่วนที่ควบคุมได้ของฝีแปรง ความซื่อสัตย์ทางอารมณ์ของการเลือกใช้สี คือแวนโก๊ะกำลังค้นหาเสียงที่แท้จริงของเขาในฐานะศิลปินค่ะ
สำหรับผู้ฟังของเรา ฉันคิดว่าภาพนี้เสนอสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับการฟื้นตัวและการค้นพบความงาม แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความสามารถของแวนโก๊ะในการมองเห็นความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ในทุ่งดอกไม้เหล่านี้ แม้ว่าจะมีการต่อสู้ส่วนตัวของเขา ก็ยังเตือนใจเราว่าศิลปะสามารถเป็นทั้งสิ่งที่ส่วนตัวอย่างลึกซึ้ง และมีความหมายในระดับสากล
แน่นอนค่ะ ทิวทัศน์อาร์โรทุ่งดอกไม้บานไม่ได้เป็นเพียงภาพทิวทัศน์ แต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของการมองโลกผ่านสายตาของศิลปิน แวนโกะเท่าสอนให้เราเห็นว่า แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเรา ก็ยังมีความงามรอให้เราค้นพบและแบ่งปันค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในผลงานมหัศจรรย์นี้ของแวนโก๊ะกับเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่ โปรดมองที่ภาพศิลปะไม่ได้เพียงด้วยตา แต่ด้วยหัวใจและจิตใจที่เปิดกว้าง